สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Parn ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวสุดลึกลับและน่าทึ่งจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสำรวจ สิบ วัตถุโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ซ่อนความลับของอดีตไว้ บางชิ้นอาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราที่มีต่อประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโออย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ หนึ่ง หอกชอเนนเกน ประเทศเยอรมนี หอกชอเนนเกนเป็นอาวุธที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีอายุประมาณ สามแสน ปี ถูกค้นพบในประเทศเยอรมนี เชื่อกันว่ามนุษย์ยุคโฮโมไฮเดลเบอร์เจนซิส เป็นผู้สร้างขึ้น เพื่อใช้ล่าสัตว์ ความประณีตของการออกแบบแสดงให้เห็นถึง ความสามารถในการคิดเชิงซับซ้อนของมนุษย์โบราณ นี่เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้เรารู้ว่า มนุษย์ในยุคนั้นมีความสามารถมากกว่าที่เคยคิดไว้ สอง ฟลุตฮอลเลอร์เฟล ประเทศเยอรมนี ฟลุตฮอลเลอร์เฟลเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีอายุประมาณ สี่หมื่น ปี ทำจากกระดูกนกแร้ง เชื่อกันว่ามนุษย์ยุคโฮโมเซเปียน ใช้มันเพื่อบรรเลงดนตรีในพิธีกรรม นี่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในยุคนั้นไม่ได้แค่เอาตัวรอด แต่ยังให้ความสำคัญกับศิลปะและวัฒนธรรม